ถ้าเรารักลูกเรามองลูกเราอย่างที่ลูกเป็นลูกบางคนเป็นเด็กพิเศษในสายตาของคนอื่นแล้วถ้าแม่บอกว่าลูกฉันต้องเหมือนลูกเธอลูกฉันต้องเหมือนเด็กคนอื่นเด็กคนนั้นตายเลยค่ะ ที่จริงแล้วเด็กมีความเฉพาะตัวเด็กมีความเป็นพิเศษตามกรรมของเขานั่นแหละเวลาที่เราเห็นเขาเราต้องมองเขาเลยว่าเราจะเคารพในสิ่งที่เขาเป็นอย่างใจของเราไม่เป็นทุกข์และพัฒนาการในสิ่งที่เขาเป็นขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อยอย่างไม่คาดหวังเราเป็นนักลงทุนเราไม่คาดหวังแต่เราเป็นคนที่จะมีศักยภาพของการเป็นแม่ที่จะให้ ต้องเรียกว่าให้การเกิดของลูกเนี่ยเป็นการเกิดที่ไม่เกิดอีกในสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะรักมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะถ้าแบบรักผู้ชายคนหนึ่งสำหรับผู้หญิงสมัยนี้มันจบเร็วมากนะคะแต่การรักของแม่ที่มีต่อลูกนะให้ลูกไม่น่ารักก็ไม่เกลียด นั้นมันอยู่ที่ชนิดของความต้องการของคนที่รักด้วยถ้าครูรักลูกศิษย์ครูก็จะกลายเป็นคนที่จะขนขวายไม่เบื่อลูกศิษย์ไม่เช้าชามเย็นชามไม่ทำตัวขอโทษนะคะไม่ขนขวายในการที่จะเรียนรู้ว่าเอ๊ะทำไมลูกศิษย์คนนี้มันถามแปลก เอ๊ะที่มันถามอย่างนี้มันมีความสุขความทุกข์อะไร ไม่ใช่ว่าไอ้เด็กคนนี้มันดื้อจังเลยที่มันถามแปลกเนี้ยครูมักจะตัดสินลูกศิษย์น่ะ ถ้าเราเห็นลูกศิษย์หนึ่งคนมันกระด้างกระเดืองน่ะ ต้องเข้าไปกอดเลยแล้วถามเลยว่าเธอกำลังบอกครูว่าเธอไม่เข้าใจอะไรหรือเปล่า มีอะไรลองคุยกับครูลึกๆก็ได้นะ เพราะว่าครูก็ชอบคุยกับหัวใจของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะครูจะต้องนำเด็กมาอาจจะถามก็ได้ว่าครูคุยกับตัวเองได้ด้วยเหรอบอกได้สิ อันนี้คุณแม่ถาม ในฟิล์มภาพยนตร์จีนคุณแม่บอกเวลาคุณแม่เหนื่อยๆคุณแม่เข้าไปในห้องพระยาธาราไปฟังหัวใจตัวเองเต้นดาราจีนถามฟังหัวใจตัวเองเต้นด้วยเหรอบอกใช่เราต้องฟังทุกวันเราต้องฟังว่ามันเต้นบอกเราว่าอะไร ว่ารักหรือว่าหลง ว่าโกรธหรือว่าจะเอาชนะเนี่ยค่ะ พอโกรธเนี่ยมันระดับต้นๆพอจะเอาชนะเนี่ยคือพยาบาทเด็กหลายคนจะเอาชนะเพราะอะไรเพราะแม่ไปแรงให้เขา ชนะอะพยาบาทนั่นเราจะเห็นเลยว่าไอ้กิเลสบางตัวมันมาจากอะไรคะ มันมาจากการสอน ที่ไม่รู้ของใครคะของคนที่รักเขานั่นแหละคนที่รักเขานั่นแหละ